สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
มื้อนี้นะคะสาวเฉิมก็ถือโอกาสเนาะค่ะพาครอบครัวมาอีกล่ะค่ะมาเที่ยวไอ้ล่องแพเนาะค่ะเนี่ยล่องแพอ่างน้ำพานเนาะค่ะในอ่างอำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะคะแต่ว่ามื้อนี้พ่อกับแม่บ่ได้มาเด้อค่ะเพราะว่าไปซอยงานศพเฮาก็ได้จองแล้วก็เลยได้มาเนาะค่ะแต่ว่า
แม่นครับ
ก็มากับหมวดแม่ย่าค่ะแม่ย่าพ่อปู่แล้วก็น้องสะใภ้เนาะค่ะนั่นแหละน้องสะใภ้ตามมาที่หลังถ้าเสริมมาก่อนเดี๋ยวพาชมบรรยากาศค่ะนี่นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะคุณอ่ะพี่น้อง
คนก็หลายครับ
คนกระลายค่ะ ตอนนี้กับตะกี้นี่ก็ถือรถปิ๊กๆเพิ่นก็สิว่าบ่เบิ่งรถบ่พากันหาอยู่กลางถนนติค่ะ เนาะพูดอ่ะพี่น้องพูดหลับไป ก็มีหลายคนหลายผู้หลายสไตล์ค่ะ ผู้ลางคนก็จะเห็นเขาเล่นกล้องเล่นท่าทางเล่นหยังสิก็สิคิดว่า อีหยังก็ล่ะ ไร้สาระเล่นกล้องเล่นหยังสินะมาเที่ยวมาหยังเนาะค่ะ ผู้ลางคนบ่รู้เนาะก็สิแบบว่าเออ บีบแต่ปิ๊ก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 เห็นวัยรุ่นเล่นกล้องมาพากันเบิ้งรถเบิ้งลาหากันเล่นตะกล้องเนาะแต่ก่อนแต่สาวเสริมก็บอกไว้แล้วเด้อค่ะ การที่ว่าเล่นกล้องก็เล่นให้มีประโยชน์ก็มีเด้อพี่น้อง ฝากไปถึงคนที่ว่าเพิ่นบ่รู้นั่นแหละเนาะ
แม่นครับ
การเล่นกล้องเล่นโทรศัพท์สมัยนี้มีประโยชน์มากมายเลยเด้อค่ะสามารถที่นี่ล่ะที่จะเฮ็ดเป็น <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า พี่น้องเพิ่นรู้เพิ่นก็ว่าเป็นหยังเนาะค่ะเพิ่นก็เห็นเฮาถ่ายเพิ่นก็รู้แล้วว่าเฮาถ่ายกล้อง ทั้งที่เฮาก็บ่ได้ขวางอีหยังเด้อล่ะเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
เอิ้นว่าแบบ เอิ้นว่าจังได๋ล่ะ เอาล่ะเอาล่ะแต่สิคิด <laughs> มาเดียวมาเล่นค่ะแต่ว่าก็บ่งั้นก็ถือคนบีบแต่ไล่ทั้งที่เฮาบ่ได้ขวางน่ะเนาะ
มามาเที่ยว มาเที่ยวมาเล่นครับ
ก็สิบีบแต่ไล่ซะเนาะเธอว่าบ่ไปแบบนั้น
แม่นครับ
นิสัยไผนิสัยมันค่ะพี่น้อง ไปค่ะถ้าสมได้แพ้เลยเด้อค่ะเพราะว่า โอ้อยู่บ้านกับอยู่นี่คนละโลกกันเลย อำเภอเมืองกับอำเภอสังขอมค่ะ อันบ้านเขาเสริมฝนตกแบบนี่อย่างก็หลังนึงเนี่ย
อืม
รุนแรงโอ้ หมามือนั่นก็เต็มเนาะ มือนี่คันบัดนั่นจองไปกะขอบคุณ
แม่นครับ
เอฟ ซี พร้อมพี่เพราะว่าพี่เพิ่นเอาไปให้ค่ะไป ลงไปค่ะ
ระวังนะ
คือว่าละนะเทศกาลค่ะต้องโทรมาจองว่าสั่นกะสีอีหยังก็
เพิ่นว่าสงกรานต์ต้องโทรโทรแต่เดือนมีนา
อืม เก่าแล้วเนาะค่ะจองได้ก็ได้มาจองไม่ได้ก็ไม่ได้มาคือว่านั่นล่ะ
นี่ เอ พี เอฟ ซี เพิ่น
จองไม่ได้ก็เล่นอยู่บ้านค่ะกินข้าวกินน้ำเขาก็อยากมา มันเป็นอยากไปแล้วนั่นเนาะ
แม่นครับ
เอ๊ะมันก็เป็น เอฟ ซี ค่ะ
<laughs>
ติดตามมานี่หลายปีแล้ว
ขอบคุณหลายๆค่ะ
แม่นางเลยจ้ะ
รู้จักแต่ซื้อ
แม่นางชนิฐาพรนิคม
จ้า
ไปแล้วไปในนั่นเลย น้องแบม
<laughs> ค่ะ ก่อนจะลงเรือก็ต้องจ่ายก่อน
ค่ะทุกทุกคนต้องจ่ายก่อนเพราะว่า
เหมานะแม่เนาะแล้วแต่
แต่บ่เอาได้ฮอดสองพัน
บอบ่มีเงินอ่อนบอบ่มีเงินน้อย <laughs> อ่าแล้วก็ตอบเข้าไปในคอมเมนต์กับพอดีเห็นก็เลยได้โทรเข้าไปหาขอบคุณค่ะ
ครับ
ย่านบ่ได้นางแพ
ย่านบ่ได้นางเพราะว่าเพิ่นเห็นเสริมมาแล้วอยู่ในคลิปแล้วบัดนี้เพิ่นว่าเสริมมาบ่ได้นางเนาะค่ะก็เลยพากันนี่ล่ะโทรมาหาแม่แล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
นะครับ ครับ ไป
มาได้เด้อค่ะพี่น้องสนใจนี่กระเบอร์ไอเนี่ยแพ้ยังก็ละเนี่ยซื้อนะ
แพแม่ผู้ใหญ่คมคาย
ค่ะแม่ผู้ใหญ่คมขายเนาะค่ะจำซื้อดีๆนะค่ะแม่ผู้ใหญ่คมคาย
หรือว่าจะเป็นแม่นางก็ได้
แม่นางนะคะ ค่ะไปเป็นพี่น้องเขาก็สิเตรียมออกเหือละค่ะ ลูกหลานมาที่หลังเด้อค่ะ
เดี๋ยวก็ไปส่ง
บอกปูในเด้อออน
ครับ ไป
มีศาลปู่อยู่
ไปวัดก็ครอบมัน
อ๋อไปบอกพุ่นมาจ้าเขาไปพุ่นเม้นบับน่ะ
เออเว้าก็ได้เว้าได้อกได้
ครับ
จ้าเดี๋ยวไปขอปูเพิ่นนำเพราะว่าปูเพิ่นคุ้มครองรักษาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ นี่ครับอย่าประมาทครับพี่น้องต้องใส่มาหอด
รักษาความปลอดภัยซอยกันเด้อค่ะเพราะว่าเรื่องราวร้ายๆเขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ
เออใส่ไว้
อันนี้ลมพัดจอกมาเหมือนกัน
อืม
ปึ๊บมาเลย
ตีบอันนี้ค่อยคล่องดอกค่ะมันสิแน่นพูด
ใส่ครับ
สำนี่ก็ยังว่าขายอยู่นี่เนาะยังปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ได้
ยังซอยกันได้อยู่
จ้า
มีไม่กิน
จ้าเอาให้แม่แล้วเนี่ยไหมนะเธอมาบอกกันกับพี่ถามแม่เพิ่นไปน้ำท่าถามเธอละสุกสุกดิบเพิ่นอยู่อันอำเภอบ้านดุงพุ่นนี่เนี่ยค่ะ
ค่ะอยู่บ้านดุง
อันเว้าพื้นน่ะแม่ผู้ใดมีแผงสิน่ะ ต้องมีสัมปทานนี่หยังบ่
ไผมีแพ
คือได้แผลมาจังซี่นะหมายถึงว่าคนนอกคือเฮาเนี่ยมาเฮ็ดได้บ่จ้า
ไม่ คนนอกคือเฮามาเฮ็ดได้แต่สิยากเพราะว่าเฮาเพิ่นเอาแต่คนในพื้นที่
จ้า
จ้ะแม่มาหุ้นเพิ่นเฮาเป็นคนนอกซื้อซื้อประกอบการก็คือคนเจ้าที่
อ๋อแต่ว่ามีพวกไอ้ที่ว่าเพิ่นได้สัมปทานแล้วเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเพิ่นขายสิมีบ่
เอ่อ มี
ขายคือกัน
ขาย
ช่วงโควิดบ่
ช่วงวิทย์บ่วิทย์ก็มีขายถ้าเพิ่นดูแลบ่ทั่ว
คือของแม่นี่มีจักเท่าใดเนี่ยจ้าจักลำ
ของแม่มีสี่ลำค่ะ
อ๋อมีสี่ลำหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ รวมทั้งหมดสองร้อยห้าสิบลำในแพ
เพิ่นบ่ให้เกินเท่าใดจ้า
ในใน เกินได้เอ่อ นอกจากว่าเฮา
บ่ครอบครัวหนึ่งอ่ะบ่เกินจักหลังเนี่ยสมมุติว่า
อืมบ่เกี่ยวกันค่ะ ขอให้เฮามีเงิน
อ๋อ เอาเหรอ
แพหนึ่งมันตกเกือบสี่หมื่นห้าเด้
บ่คันซั่นคนมีเงินสิบ่เฮ็ดเป็นสิบเป็นซาวพุ่นบ่ซั่น
บางคนน่ะเพิ่นบ่มีแพเพิ่นมีส่วนตัวจักสองลำเพิ่นก็ไปเช่า เช่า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 
จ้า
ค่ะ
เนาะ คือว่ารายได้ก็โอเคอยู่เนาะแม่เนาะคือจังแม่ก็มื้อหนึ่งก็
โอเค
ก็สี่ลำก็คงจะเหมาหมดก็
ก็สี่พันแปด
มื้อละสี่พันแปด
สี่พันแปดเฮาก็ให้
อ่าสี่พันแปดแล้วก็นอกเหนือนั้นรายได้ของแม่อีหยังอีก
ก็บ่มีหยังค่ะ
พาเที่ยวซื้อน้ำซื้อนั่นซื้อนี่ให้เพิ่นเด้
บ่ค่ะ
บ่แม่นแม่นบ่
เห็นเห็น กลุ่มขายเพิ่น
ผู้ใหญ่บ้านคมคายเนาะตอนแรกเขาก็ได้ยินชื่อเพิ่นว่าคมคายก็คิดว่าผู้ชายบัดใดเพิ่นเป็นผู้หญิง <laughs> อ๋อ
ค่ะ กะเพิ่นเกษียณแล้วล่ะแต่คนก็เอิ้นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นคือเก่า
จ้า เหลือทั้งหมดก็สองร้อยห้าสิบลำพี่น้อง
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแม่เนาะเต็มทุกมือบ่ช่วงช่วงเดือนนี่
สองร้อย เอ่อเทศกาลทุกมื้อค่ะ ถ้าบ่จองก็คือบ่ได้แบบนี้ล่ะ
ก็สี่พันแปดก็แม่ได้ลำหนึ่งคืนก็คือ
สี่ สี่พันแปดแม่ก็ต้องให้ค่าลากเพิ่นสี่ร้อย
เออ
นี่แหละเที่ยวละห้าสิบบาทขึ้นลงก็หนึ่งร้อยบาท
จ้ามือหนึ่งก็สี่ร้อยเนาะ
แม่ก็ได้ ค่ะ ก็คือจั่ง
ก็เหลืออยู่ สี่พันสี่
ค่ะ สี่พันสี่
ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นได้แม่
ก็ค่าใช้จ่ายก็คือจองแพคือสาวเสริมมานี่แม่เป็นคนจองได้สามสิบบาทแม่เป็นคนออก
จ้า
ค่ะ ก็หะ
การนั้นก็ตรงนั้นเนาะแต่ว่าเขาก็ได้ตรงนั้นไป
จ้ะ ได้ก็ได้บ่หลายหนึ่ง บางทีก็คือซื้อถ่านไว้เนี่ย ซื้อถ่านไว้สาวเสริมนี่สี่สิบบาทแม่ก็บ่คิดเงิน
จ้า จ้า
แบบนี้นะ
ค่ะแล้วแต่ลำเด้อค่ะแล้วแต่ลำเพิ่นจะสวัสดิการจังใดกันอีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ละลำพี่น้องสังเกตบ่ค่ะบ่คือกันเด้บางหลังก็จะอาจจะบ่มีหลังคาโตดาวแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
บางหลังก็มีแต่ว่าในส่วนนั้นราคาเท่ากันบ่เนี่ยของแม่น่ะ
เท่ากันหมดเลย
อ๋อเท่ากันหมด
ทั้ง ทั้งสองร้อยห้าสิบลำราคาเดียวกันหมดพันสองค่ะ
อ๋อเพิ่นบ่ให้โกงขึ้นแม่นบ่จ้ะ
ไม่ค่ะ
คันรู้แล้วเราไปแจ้งเลยแม่นบ่
ได้ค่ะ แจ้งกองอำนวยการเลย
แล้วบัดนี้บ่แม่นหน้าเทศกาลนี่ได้แม่ลดอยู่บ่เนี่ยจ้ะ
ฮะ
จ้าบ่แม่นเทศกาลเขาก็ยังเปิดฮอดเดือนมิถุนายนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าจะปิดแค่เดือนเดียวก็คือ
กรกฎา
กรกฎาคมเอาไว้ให้
สิงหาเปิด
น้ำเพิ่นฟื้นฟูน้ำน้ำแน่ละกะพี่น้องก็สิสังเกตว่าปีนี้เป็นหยังคือแหน่หลายนะคะแม่เพิ่นบอกว่าเกิดจากพายุมาบ่หันเพิ่นไหลท่อนมาพี่
พายุมา ค่ะ
เนาะค่ะละกะใส่งบหลาย
งบหลายค่ะ
ห้าหมื่นบาทเนี่ยเพิ่นจะมาเก็บให้
ค่ะ
จ้าแต่ว่าแผลเพิ่นติดโควิดเอ้ยบ่แม่นช่วงสถานการณ์โควิดไปว่างันเพิ่นก็เลยได้พักแต่ละแผลก็ยังบ่ได้มีงบพอที่จะออกกันค่ะ
พักสองพักสองปีค่ะ พักสองปี
พักสองปีพุ่นนี้พี่น้องบ่แม่นเล่นๆเด้โควิด
ค่ะ ลง ค่ะ ปรับปรุงแพลำหนึ่งตกเกือบสองหมื่นบ่ได้คืนจักบาทญ้อนโควิดสองปี
อ๋อ
เพิ่งได้เปิดสองเดือนนี้ค่ะในระยะสองปี
อืม แต่ระหว่างไม้ไผ่กับเหล็กอันไหนดีกว่ากันแม่
อ่า เหล็กน่ะมันเป็น
เหล็กต้นทุนสูง
เหล็กนี่มันเฮ็ดให้เป็นพื้นคือกันกับขางเรือนเราประมาณเนี้ย
และทอกัน จ้าฮะนี่นอนราคาปะเนี่ยแม่สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> อุ่นพ่อเอาเหลือหลากเข้ามาแล้วตอนเนี้ยไปเบิ้งกันเหลือหลากมาแล้วอ๋อนี่เด่นนะอันนี้เพิ่นเป็นเหลือเหลือหลากสินี่ลากให้ทุกทุกอันบ่แม่
ทุกอันถ้าเพิ่นว่างจ้ะ
หลายบ่เหลืออันนี้
ถ้าเพิ่นว่างให้เรา ถ้าเพิ่นบ่ว่างเราก็รออยู่จั่งซี้แหละ
จ้า
จนกว่า
อ๋อแต่ว่าเพิ่นก็รับไปเมิดแม่นบ่
รับ
หลายบ่ผู้ใดเฮ็ดอันนี้
แต่สะพาน
จากลำเพิ่น
ประมาณสี่ลำ
อ๋อสี่ลำหนึ่งบ่
สี่ลำยังว่าได้ท่าโดนนั่นล่ะค่ะ
เออ อ๋อมือมือนึงเพิ่นก็เหมาเต็มๆแต่ซั่นน่ะสี่ลำสองร้อยห้าสิบเพิ่นก็ได้เงินตั้งสองหมื่นห้า
เพิ่นก็บ่ได้ถึงสองร้อยห้าสิบเพิ่นรับเบิดแต่สะพานเรา
อ๋อ
ค่ะ สะพานสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเพิ่นก็อีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อนึกว่าสองร้อยห้าสิบมีแค่สี่คน
ไม่ค่ะ
บ่แม่นเนาะแม่เนาะ
แค่อยู่สะพาน
โอ้คุณแม่ให้ความรู้ต้องหลายบ่แม่นหยังดอกค่ะที่ถามไปเนี่ยเพื่อเสริมสนใจอยากมาเฮ็ดธุรกิจอยู่ใกล้ๆคุณแม่เพิ่น
ไปดูเที่ยวมันบ่ได้ดีคือ
ว่าบ่ดูเที่ยวล่ะบัดเทื่อได้
ของขายดีดีดอก
บัดเทื่อได้มาอยู่ทางพี่
เด้อ
ขายสบู่ขายครีมที่แม่
ค่ะ
เห็นอยู่บ่
เห็นละเนาะ ว่าเขาแซ่บไหมคุณยายอยู่น่ะ
เออยากินยาเขา
บ่ตอบเนาะเมื่อวานมีแต่ว่าแซ่บแซ่บแม่มียากินข้าวแซ่บอยู่เด้อกินแล้วแม่สิได้อ้วน
<laughs> โอ้ พูดน่ะ
แพงสามสิบบาทค่ะ
<laughs> จ้า
อยู่ร้านขายยาว่า
บรรยากาศดีเด้พี่น้องต่างกันกับบ้านสาวเสริมค่ะบ้านสาวเสริมฝนตกแบบ บ่เห็นหนถอกหนทางเลยค่ะมาฮอดนี่ละเย็นดีแล้วก็แดดพร้อมเนาะค่ะ นักท่องเที่ยวซะบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องหลาย ราคาก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะแต่ว่าก็รักษาความปลอดภัยให้เพิ่นนำแน่เนาะพี่น้องเฮาก็บ่อยากได้ฟังข่าวร้ายแล้วก็ ไอ้เรื่องสุราเมรัยเฮาก็กินได้แต่ว่าเฮาก็อยู่ในขอบเขตก็สิดีอยู่พี่น้อง
นี่นั่งกินไปไหนเหรอ
มาค่ะในหูดำมันก็สิดังไฟลืมบอกอีกเด้อค่ะเรื่องนึงก็คือพี่น้องสามารถเอาเนื้ออยู่เนื้อกินมาเฮ็ดกินเองได้เด้อค่ะอยู่ในแพเฮาหรือว่าท่านใดที่บ่สะดวกที่จะเฮ็ดเนื้ออยู่เนื้อกินก็สามารถสั่งซื้อได้เพิ่นก็จะมีเมนูไอ้แต่ละอิหยังก็ล่ะแต่ละลำแต่ละลำนะค่ะมีเบอร์โทรมีอิหยังให้เรียบร้อยนะค่ะ มื้อนี้สาวเสริมใส่สุดว่ายน้ำมาอยู่แต่ว่าเสื้อบ่มีได้ใส่แต่ส่ง สิได้ปาเสื้อแล้วบัดเนี่ย โหคนมาเที่ยวก็บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง หลายมากเลยค่ะ ดังไฟเฮ็ดเนื้ออยู่เนื้อกินเนาะ ปิ้งลูกชิ้น <laughs> ปิ้งปากเป็ดปิ้งลูกชิ้นกินเล่นกันไปค่ะแล้วเสริมก็กินข้าวเช้ามื้อนี้ก็กินหน่อยเดียวเนาะ กินอันอีหยังก็ เมืองบรรยากาศค่ะ บรรยากาศทั้งเทิงกับรถเต็มเด้อค่ะแต่ว่าถามมาสถานที่จอดรถเพิ่นก็เพียงพอนะพี่น้องมันกว้างค่ะมันกว้างมันใหญ่ เดี๋ยวเราก็สิได้ไปแล้วเนี่ยจักหน่อยนี่ตามคิวค่ะ เหือแม่นางเนาะค่ะ กับผู้ใดมีเงินหลายกับมีงบหลายกะเฮ็ดแพหลายก็สิได้เงินหลายค่ะในช่วงเทศกาลจังซี่แพลำหนึ่งงบประมาณอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เนาะค่ะจากการถามคุณแม่มา อืมพี่น้องทาครีมกันแดดก่อนเด้อ พี่น้องถามในคลิปนั้นเนาะค่ะวัน อันมือนั้นมันเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นสาวเสริมไปร้องท้าแป้งแม่เด้อค่ะ มันก็เลยผิดเบอร์อีหลีพี่น้องมันจับได้แป้งคิ้วเพชรของแม่ก็เลยไปท้า เอามาโปะกันอีกสั้นว่าจะแบบให้มันบ่อันนั้นอืม แต่ว่าอันนี้ครีมกันแดดกับสีขาวแน่เด้อค่ะเพราะว่า หาต้องทาใบ เพื่อเพื่อเขาเล่นน้ำ ครีมกันแดดดีดี ทาแรกคือทาแป้งแบบพอ
ทอดแพ้เลยดิ เบิ่งกันเนี้ยกินเขาน่ะ
อืม ขาวป่ะพี่น้อง เพราะจะสมข้านเต้งหนาอะไรแม่ซุมื้อนี่
เอาบกม่วง
อืมคนออกไปเต้งไว้เน็ตเออ
กำลังคนไม่ต้องพูด อืมลืมบอกกระเทียมมา
พ่อกับแม่ไปงานศพเพิ่นก็เลยบ่ได้มา
ปลาหมึก
เพิ่งจะว่างมื้อนี้เด้อค่ะบ่แม่นหยังดอกแผลเพิ่งจะว่างมื้อนี้ ก็เลยได้มามื้อนี้ที่แรกมื้อเช้านี้ว่าจะแคนเซิลแล้วเพราะว่าอยู่บ้านเราเสริมฝนตกรุ่นบ่มื้อหนูมื้อตาเลยล่ะมื้อตาบ่ขึ้น เว้าแล้วก็ยังใจหายให้รถคันนั้นอยู่พี่น้อง เราสมขอจมกันเนาะ อยู่ดีๆก็ไม่บีบแต่ไล่ด่าเขา สร้างเป็นคนนี่ก็เลย
เขาหมาไม่ได้หมาปะหมาพอดีปะ เยี่ยมเยี่ยมไม่ปะ
เอาได้ละปัญหา ได้แล้วนะพี่น้องนะ นี่ล่ะค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะค่ะจะให้บรรยากาศข้างในให้เบิ้งเพราะว่ากำลังจะออกเหลือแล้วเพราะว่าเพิ่นอันไปส่งล้ำนั่นเสร็จกับมาหับล้ำเฮาเนาะค่ะแต่งหน้าหาบึดหนึ่งค่ะ พี่น้องมึงดูค่ะเพิ่นกันเลยกำลังมาเนาะเที่ยงแล้วดิเนี่ยพี่น้องเที่ยงหรือบ่ายแล้วบุนี่ เที่ยงแล้วนะนี่นะ มึงดูพุ่นนะ เฮาสิออกแล้วนะค่ะหาเพิ่นมาลาก หาเพิ่นมาแก้เฮาก่อน อย่างมาตำบักหุ่งนี่ล่ะเลิศสุดละ
แย่งย่างดีๆเด้ เดี๋ยวลงไปจุ่มน้ำเลย
เปียแล้วค่ะเปียหนึ่งละ
นี่แล้วไปหาเหือหลักเลยเนี่ย เออเขาเอามาอยู่ ไม่ซื้อกุ้งเสียงอาดนี่บ่
เออซีเมนต์ซื้อกุ้งอยู่มันซึ่งอ่ะ ทาร้าน ไปก้อนก็ได้ดอกไป
ก่อนรวด
ถ้าเพิ่นมาลากโอ้ข่อยก็ว่าอยู่ข่อยคือฮ้อนได้ซั่นพี่น้อง นั่งอยู่ข้างกองไฟ
เนี่ยแล้วมาแล้วลากแล้ว
ไปโลดไปโลดไปค่ะ พี่น้องอย่าวินเด้อค่ะเหลือกำลังออกเลยเนาะค่ะ ไปไปเนี่ยค่ะไปกันพี่น้องอาลืมทาลิปสติก <laughs> ทาลิปสติกก่อนมื้อนี้แต่งหน้าด้วยลิปสติกเด้อค่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาต่ำกันซะล่ะ โอ้ย เข้าห้องน้ำเนาะ ไปพี่น้องเบิ่งหาพายพายข้างหน้าค่ะพร้อมหรือยังคะบอกท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ
พร้อมแล้วครับไปครับ
<laughs> แล้วเปิดไหมวะ
วันนี้ปิดไปแล้ว
โอ้สวยมากเลยพี่น้องมึงดู แต่ว่าปีนี้แหน่หลายแน่นะค่ะ กับว่าว่าเป็นหยังเอาก็ถือว่าเป็นทะเลแหน่ก็แล้วกัน น้ำก็ใสดีอยู่ดอก
ไอ้ไปมองคนใต้ละลายแล้วไอ้
อืมมึงดูพี่น้องเต็มละ สองร้อยห้าสิบลำอ่ะบ่มีมือว่างเลย ส่วนหลายเพิ่นก็สิเมาหั่นล่ะ มันค่อยบ่ได้เร่งรัดกัน เนาะ มันก็ฮ้อนเพราะเล่นน้ำเลยดินี่
โอ้ยหวานเลย
เออ ฮ้อนเพราะเล่นน้ำแล้วพี่น้องโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ คุณน่ะ เพิ่นบอกอยู่ว่าเดี๋ยวอันเพิ่นจังน้อยเพิ่นก็ออกเงินกันอันกู้แหน่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งเปิดปิดไปตั้งสองปีบ่นานละแหน่ถึงแพ้ขนาดนี้ ถ้าแบบว่าเฮ็ดมาตรการป้องกันมันบ่ได้พี่น้องเพราะหยังรู้บ่ หนองน้ำมันใหญ่มันอาจจะไหลมาจากมุมของหมู่บ้านอื่นจังซี่นะ ล้มมาท่อนกันอยู่หมู่บ้านเพิ่นจังซี่ นอกจากว่าเพิ่นจะป้องกันแบบเฮ็ดตะข่ายอ้อมไว้เลยในส่วนที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจนี่ เนาะ อู้แต่ก็น่าเล่นอยู่นะ ไปไปใกล้ๆกับย่านเพลงเนี่ย มาแล้วพี่น้องปุ่นน่ะหลายหลายค่ะ เด็กๆเพิ่นกับมวนกันนั่นนะคะส่วนหลายกับวัยรุ่นเนาะพี่น้อง แล้วมาระวังกันนำเด้อค่ะมาเล่นมาแพ้กะใส่เสื้อป้องกันไว้ดีที่สุดเนาะค่ะเพราะว่าน้ำกับว่าแม่นตื้นๆกับสี่หกเจ็ดเมตรแปดเมตรสิบเมตรก็ยังมีค่ะ อ๋อ ซุมือนี่มันมีให้เซาลำโพงความสะพอมันคึกคักเนาะค่ะ ก็ถือว่าปีละเทื่อเขาได้มากันเลยพี่น้อง มาไปไปเที่ยวน้ำกันค่ะ เพิ่นก็เล่นม่วนสนุกสนานกันค่ะแต่ละครอบครัวเนาะค่ะแต่ส่วนหลายมาแพ้นี่จะมาเป็นคณะครอบครัวหลายกว่าเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นสามารถเล่นน้ำกันได้เหมือนเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่า ผู้น่ะหืมเบิ่งดูพี่น้อง เขาจะพยายามนะคะออกมาตรงที่ว่าบ่มีอันคนหลายเนาะค่ะเพราะว่าอย่างที่ มันเสียงดังมากเลยค่ะ เอสีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เอสีจ้า หอนแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาขอปูเพิ่นกันเนาะค่ะเพิ่นก็จะมีปูเกาะกลางพี่น้องเห็นบ่ค่ะสาธุขอให้ลูกอยู่รอดปลอดภัยขอให้ปูคุ้มครองรักษา ขอให้เล่นน้ำเล่นหยังรวมถึงพี่น้องที่มาเที่ยวพร้อมเด้อปูเอ้ยคุ้มครองลูก ลูกหลานทุกๆผู้ทุกๆคนเด้อค่ะ ฮอดแล้วเด้อค่ะเขาก็จะเอาเป็นตรงนี้แหละเนาะถือว่าอยู่ระดับกลางนะคะบอ ออกมาขาเออบ่แม่นกลางเขาออกมาขอกแน่นะคะพี่น้องเนี่ย ก็ถือว่าแบบว่าบ่ได้เข้าไปพ่วนพ่านในกลุ่มพุ่นหลายเดี๋ยวพาไปเบิ้งมุมนั้นจากบืนแล้วก็ค่อยไปหาแนวอยู่แนวกินกันเนาะค่ะพุ่นน่ะค่ะพี่น้องอันนั้นศูนย์กลางนะคะเต็มไปหมด ปีนี้เพิ่นบอกว่าน้ำ แปดเมตรหรือเปล่านี่แหละเด้อค่ะประมาณนี้ล่ะ ฮอดประมาณหกเจ็ดเมตร ประมาณนี้ล่ะค่ะ เอฟซีญี่ปุ่นปุ่นค่ะเนาะปุ่น เอฟ ซี อืมเบิ่งดูค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอซียุคตู่ปุ่นค่ะอีกอ่ะ ปุ่นมาเนาะค่ะ ไปพี่น้องปุ่นล่ะพามาลินพามาแพ้ปุ่น ไหนเพิ่นก็มาเรื่อยๆนะคะจังน้อยก็เต็มบ่มีหม่องนั่งจังน้อยก็จะกสิโดดน้ำค่ะ โอ้ยพี่น้องค่ะเพิ่น เอฟ ซี มัน เอฟ ซี ผู้สาวค่ะ ลาย อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้จะเสริมกับเสียไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพาพี่น้องชมบรรยากาศก่อนค่ะเดี๋ยวสิไปเตรียมในยุ่นเนื้อกินพาพี่น้องกินข้าวกินน้ำน้ำกันละกะอีกจักน้อยเขาก็ค่อยลงเล่นน้ำนะคะพี่น้องเล่นน้ำน้ำก็ใสดีอยู่ค่ะนี่ล่ะทุกปีมาก็มีความสุขตลอดเพราะว่าบางทีอย่างตีคาได้มาออกหมองลงๆสิมันก็กว้างปลอดภัย ปลอดภัยก็ว่าได้เพราะว่าเขา safety เจ้าของเนาะค่ะถ้ากินเหล้ากินยากับพยายามเด้อค่ะอย่าเล่นน้ำเนาะกินอยู่ทั้งเหือค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญมาฮักพี่น้องเด้อค่ะ